ผมชัยแม็กกู๊ดคาร์นะครับ วันนี้เราจะมาส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้านะครับ กับ Toyota Fortuner นะครับ รถยนต์มือสองนะฮะ ซื้อได้ออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศกับ แม็กกู๊ดคาร์ วันนี้ยินดีต้อนรับนะ สวัสดีครับพี่สุวัสดิ์
ครับ
สวัสดีครับ ทำยังไงเก็บเงินยังไงถึงได้ซื้อ Fortuner ได้ครับเนี่ย
พยายามเก็บไปเรื่อย ๆ ครับเออพยายามเก็บมาเรื่อย
พยายามเก็บไปเรื่อยๆเนาะเก็บไปเรื่อยๆเนาะ เคสนี้นี่เอ่อไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะฮะ ซื้อสดนะครับ
ๆ ครับ
จ่ายสดเลยเนาะ
จ่ายสดเลยครับ
ล้านกว่าบาท โอ้โหอิจฉาจริงๆเลย
ล้าน <chuckles>
<laughs> รถสวยถูกใจไหมเนี่ย ดูแล้ว
ครับ ก็ ก็ดูพอใช้ได้อยู่ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ ให้ ให้แฟนใช้ <chuckles>
อ๋อซื้อเป็นของขวัญให้ภรรยา เฮ้ย ฮะ
<chuckles>
โอเค ครบรอบกี่ปีไม่รู้ครบรอบ ครบรอบที่เป็นคู่ชีวิตแล้วก็ส่งเสริมกันเนาะ แล้วก็จะมีรถมีมีงานนะฮะ ก็รถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์นะฮะ ซื้อได้ออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง แปด แปด ห้า หก สอง เอของเคสของพี่สุวัฒน์นะเห็นว่ามาซื้อรถกับที่ร้านนี่หลายคันแล้วซื้ออะไรไปบ้างครับ
ซื้อ หก ล้อไปคันหนึ่งครับ
หกล้อไปคันหนึ่ง สิบล้อไปคันหนึ่งฟอร์จูเนอร์อีกคันหนึ่ง
อา อา สองคันสอง
โอ้โห
คัน รวม รวมเป็น สอง คัน
รวมไปสองคันนะโอ้โหต้องขอบคุณพี่สุวัฒน์มากๆเลยส่วน
<chuckles> ครับ
ที่ไว้ใจกับแม็กกู๊ดคาร์นะฮะแล้วก็จนได้ฟอร์จูเนอร์คันนี้ไปอ่ะโอเควันนี้ส่งมอบรถยนต์ให้กับพี่สุวัฒน์เรียบร้อยแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่สุวัฒน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย